สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Law Around ค่ะวันนี้ค่ะอยู่กับดิฉันพิมรดาทิติกรธนานุรักษ์นะคะเราก็จะกลับมาเจอกันแบบนี้ค่ะเป็นประจำทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์เวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 15:30 น.ทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งแน่นอนค่ะคุณผู้ชมกลับมาเจอกับดิฉันแบบนี้ก็แน่นอนว่าเราจะต้องมีเรื่องของกฎหมายที่เป็นความรู้รอบตัวกฎหมายใกล้ตัวเรานะคะนำมาฝากกับคุณผู้ชมกันนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันเรื่องของการตั้งวงแชร์นะคะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากๆคิดว่าคุณแม่บ้านที่ดูรายการของเราอยู่ก็น่าจะมีการเล่นแชร์มีการตั้งวงแชร์กันแต่เราก็ไม่รู้นะคะว่าการตั้งวงแชร์ของเรานั้นเนี่ยมีกฎหมายใดมาใช้บังคับไหมการที่เราตั้งขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาการที่เรามีการตั้งวงแชร์เนี่ยก็จะอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจนะคะเวลามีการเล่นแชร์มีการลงแชร์กันแบบนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดกรณีที่มีการหนีแชร์เบี้ยวแชร์เราจะทำยังไงซึ่งเป็นปัญหาที่ดิฉันเชื่อเหลือเกินว่าเจอกันหลายๆบ้านเลยทีเดียววันนี้ค่ะจะมาให้คำตอบกับคุณผู้ชมนะคะซึ่งวันนี้อยู่กับพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาค่ะจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก็อย่างที่คุยกับคุณผู้ชมไปเนี่ยนะคะว่าเรื่องของการเล่นแชร์
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่วนเวียนอยู่ใกล้ตัวเรานะ
ครับ
ดิฉันก็เคย <laughs> ดิฉันก็เคยนะคุณผู้ชมก็คืออยากจะรู้ตอนแรกก็ไม่รู้นะคะก็ศึกษาเอาว่าจะต้องเล่นแบบไหนมีการประมูลแชร์กันแบบไหนถึงจะได้เงินขึ้นมานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าเราอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจ
ครับ ครับ ครับ
ในการเล่นแชร์ทีนี้อยากจะรู้ว่าการเล่นแชร์เนี่ยจริงๆเราตั้งกันขึ้นมาเนี่ยมีความผิดทางกฎหมายไหมคะ
ครับก็เบื้องต้นเลยนะครับถ้าเป็นแชร์ปกติก็ไม่มีความผิดทางกฎหมาย
ค่ะ
เพราะว่าการเล่นแชร์มันก็เป็นการ ยืมเงินของเพื่อนในวงแชร์เอามาใช้ก่อน
ค่ะ
นะครับเป็นการยืมเงินเอามาใช้ก่อนนี่แหละนะครับแล้วก็พอถึงเวลาเราก็ใช้คืนเข้าไปค่อยๆผ่อนใช้คืนเข้าไปเป็นงวดๆไปแล้วแต่ว่าวงแชร์จะมีกี่วงและกำหนดชำระคืนภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นถามว่าวงแชร์เล่นแชร์ดีไหมถ้าอธิบายง่ายๆนะครับมันมองในแง่ดีก่อน
อืม ค่ะ ค่ะ
คือผมก็เคยเล่นแชร์นะครับเพื่อนที่เขาเรียกนักธุรกิจน่ะช่วยกันระดมเงินให้ผม
อืม ค่ะ
เอาเงินให้ผมก้อนหนึ่งเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างดีเลยครับ
ค่ะค่ะ
เขาก็ระดมเงินให้ผมก้อนหนึ่งเอาไปเล่นแชร์แล้วก็เราก็ได้เงินมาแล้วใช้ประโยชน์ได้อย่างดีแล้วเราก็ค่อยๆคืนเขาไปทีละเดือนละเดือนละเดือนจนครบสัญญาวงแชร์ก็สิ้นสุดสลายไป มันก็ดีในมองแง่ดีว่ามันสามารถที่จะระดมเงินโดยที่เราไม่ต้องไปกู้ธนาคารหรือว่าหนี้นอกระบบ
อืม
เอามาใช้แต่มันต้องอยู่เงื่อนไขของความไว้เนื้อเชื่อใจ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข้อดีข้อเสียมันก็มีคือความไว้เนื้อเชื่อใจที่วงแชร์มีต่อกันในสมาชิกวงแชร์เนี่ย
ค่ะ อืม
จะต้อง ไม่มีใครรวน คำว่ารวนคือคนใดคนหนึ่งในวงแชร์เกิดผิดนัดชำระหนี้เมื่อไหร่นะครับมันก็จะรวนมันก็จะกลายเป็นโทษทันที
อา ค่ะ อืม ค่ะ
ก็มันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นมาตามมาภายหลังอีกมากมายนะครับอันนี้คือข้อดีและข้อเสีย
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้การเล่นแชร์ธรรมดาเนี่ย เช่นวงหนึ่ง10 คน
ค่ะ
วงละหมื่นใช่ไหมเดือนละหมื่นนะครับก็ระดมได้100,000 10 เดือนจบอะไรเงี้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
อันนี้ไม่ผิดกฎหมายเลยครับเล่นได้ปกติ
อืม
นะครับแต่ว่าจะเดือดร้อนต่อเมื่อ ในสมาชิกคนใดคนหนึ่งเนี่ยเกิดมีปัญหาการชำระหนี้นั่นแหละคือเกิดปัญหานั่นเองอันนี้ถูกต้องตามกฎหมายเล่นได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทีนี้อยากจะทราบนิดนึงว่าอย่างพอเราตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะมีกฎหมายหรือว่าพระราชกำหนดอะไรเหมือนตาม กฎหมายอื่นๆไหมคะที่จะมากำหนดว่า ตั้งเท่านี้ได้กี่มือ
ครับ
จำนวนเงินเท่านี้ถึงจะไม่เป็นความผิด
ครับเรื่องการเล่นแชร์เนี่ยจริงๆเล่นกันมานานสมัยดึกดำบรรพ์แล้วนะครับแล้วมันก็มีปัญหากันมาตลอดบางครั้ง
ค่ะ ค่ะ
วงแชร์หรือเท้าที่เราเรียกว่าเท้าเนี่ยต้องการระดมเงินเยอะจนเกินเหตุไง
อา
แล้วพอระดมเยอะจนเกินเหตุคือตั้งหลายวงจัด
ค่ะ
แล้วพอกดว่าวงใดวงหนึ่งล้มขึ้นมามันก็ล้มทั้งหมดเลยก็เกิดความเสียหายต่อลูกวงแชร์เป็น
อืม
วงกว้าง
ค่ะ
นะครับตอนหลังก็เลยเมื่อปี34นะครับก็มีพระราชบัญญัติ
อืม
เรื่องของการเล่นแชร์มา
อา
บังคับ คือพระราชบัญญัตินี้ไม่ใช่ว่า เล่นแล้วถูกกฎหมายนะครับ
ค่ะ
และก็สามารถที่จะมาฟ้องร้องบังคับได้ถ้ามีการเบี้ยวแชร์อันนี้เป็นการเข้าใจผิดของหลายๆคน
อืม ค่ะ
มีพระราชบัญญัตินี้ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเบี้ยวแชร์
ค่ะ
นะครับแต่พระราชบัญญัตินี้เนี่ยตั้งขึ้นมากำหนดให้วงแชร์เนี่ย ห้ามตั้งเกินที่กฎหมายกำหนด
อืม
นะครับเช่น เท้าหนึ่งคนเนี่ยห้ามตั้งเกิน3วง
อืม
นะครับหรือต่องวดที่มีการจ่าย ใน3วงนี้ห้ามเกิน
ค่ะ
300,000 นะครับเช่นผมตั้ง3วงเนี่ยผมไม่ผิดกฎหมายนะ
อ๋อ ค่ะ
3วงวงละ10 10 10รวมก็เป็นเท่าไหร่
อืม 30 ค่ะ
30อันนี้ก็ยังไม่เกินกฎเกณฑ์
ค่ะ
นะครับแต่ว่าห้าม เกิน 300,000 ยอดเงินนะ
ค่ะ
แล้วก็สมาชิก3วงก็ต้องเกินห้ามเกิน30 คนเพราะฉะนั้นจำเลข3
30 อืม อา
วง30คน 300,000 นะครับ
300,000 อ๋อง่ายๆเลย
จำง่ายๆถ้าเท้าคนไหนทำเกินกฎเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่ง
ค่ะ
ใน3ข้อนี้ผิดกฎหมายครับมีโทษจำและปรับ
อืม
นะครับอันนี้คือเราจำง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่าเขาทำไม่เกินทำแค่2วงผมทำ2วงนะ แล้วปรากฏว่า ผมเบี้ยวเงิน
ค่ะ
ลูกแชร์ไม่จ่ายเงินลูกแชร์
ค่ะ
จะอ้างพรบนี้เพื่อไปฟ้องร้องบังคับตามกฎหมายแชร์ไม่ได้ อันนี้เป็นที่เข้าใจผิดกันส่วนใหญ่เลยคิดว่าพรบแชร์เนี้ยเอามาฟ้องบังคับให้ผมจ่ายเงินตามพรบแชร์ไม่ได้คนละส่วนครับ
อืม ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นการเล่นแชร์ก็คืออยู่บนพื้นฐานของการไว้เนื้อเชื่อใจกันนั่นเอง
ม อ๋อค่ะ
มันก็คือการขอยืมเงินล่วงหน้า นะครับเพราะฉะนั้นมีสัญญาต้องใช้คืนก็ต้องใช้คืนแต่ปัญหาที่ตามมาก็คือการยืมเงินทั่วไปเนี่ยมีการทำสัญญากันไง
ค่ะ อืม
แล้วแชร์เนี่ย มันเป็นการยืมเงินล่วงหน้าทำสัญญา
ค่ะ
ได้ไหมและสัญญานั้นมีผลบังคับตามกฎหมายหรือไม่น่าคิดครับเรื่องนี้น่าคิด
อืม อืม
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวกลับมาเรื่องของพระราชบัญญัติการเล่นแชร์ก่อนนะคุณผู้ชมไอ้ตรงนี้เนี่ยพระราชบัญญัติเนี้ยก็คือเอาไว้แค่กำหนดขอบเขตในเรื่องของการตั้งวงแชร์
ครับ
นะคะเหมือนที่ท่านรองบอกนะคะจำเลข3เอาไว้เลย3 วง30คน300,000
ครับ ใช่ครับ
นะคะทีนี้เนี่ยก็จะมีอีกกรณีหนึ่งคือว่าคนที่เป็นท้าวแชร์มีการกำหนดไหมคะว่าจะต้องเป็นบุคคลประเภทไหนหรือว่าห้ามบุคคลประเภทไหนมาตั้งเป็นท้าวแชร์
ครับ อ๋อครับ ก็ท้าวแชร์เนี่ยให้บุคคลที่เป็นได้เฉพาะคนที่เป็นบุคคลธรรมดา
ค่ะ
อย่างเราพวกนี้นะครับ และกฎหมายห้ามนิติบุคคลเป็นท้าวแชร์นะครับเพราะถ้านิติบุคคลเป็นท้าวแชร์เนี่ยเขาเรียกว่าจะหาคนรับผิดยาก
ค่ะ อื
นะครับเพราะฉะนั้นบุคคลธรรมดาแน่นอนกว่าถ้าเมื่อไหร่ผิดปั๊บก็ดำเนินคดีตามกฎหมายและที่สำคัญ
ม ค่ะ
นิติบุคคลเนี่ย มันรับโทษจำคุกไม่ได้ไง
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายเลยห้ามนิติบุคคลเป็นท้าวแชร์ครับ
อืม
ถ้าเป็นท้าวแชร์จะมีโทษปรับ 1-3 เท่าของวงเงินแชร์เลยนะครับก็ปรับแพงเพราะนั้นโดยทั่วไปนิติบุคคลเป็นท้าวแชร์ไม่ได้ครับ
อืม ก็เหมือนกับ ห้างหุ้นส่วน
ครับ
ก็ไม่สามารถเหมือนกัน
ใช่ครับห้างส่วนหรือคณะบุคคลหรือ
เพราะว่า ค่ะ
ห้างหุ้นส่วนไม่ได้จดทะเบียนนิติบุคคลก็ถือว่าเป็นกลุ่มคนพวกนี้จะเป็นท้าวแชร์ไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็คือท้าวแชร์จะต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมทีนี้ในเรื่องของข้อกำหนด
ครับ ธรรมดาเท่านั้นใช่ครับ ครับ
ในการเล่นแชร์นะคะก็จะมีอย่างที่บอกไปว่า3วง 30คน300,000ทีเนี้ยถ้าตั้งวงเดียวเนี่ย30คนอย่างนี้ก็ได้ไม่ถือว่าผิด
ครับ คือถ้าเกิน30คนมันเข้าเงื่อนไข30ไง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่เกิน30ก็วงเดียว30คนได้ครับ
ก็ได้ไม่ผิดแต่ว่าต้องดูที่จำนวนเงินอีกถ้า 30คนแต่จำนวนเงินเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เกิน 300,000
ก็ไม่ได้อีก
ก็ไม่ได้อีกใช่ครับ
ทีนี้
คำว่า300,000นี่คือต่องวดที่จ่ายนะครับต่องวดไม่ใช่ภาพรวมของวงแชร์ทั้งหมด
ค่ะ ก็คือว่าเก็บมาแต่ละคนสมมุติ30คนถ้าเก็บ
ต่องวดนะ วันที่1แล้วกันวันที่1พฤศจิกาเงี้ย
ค่ะ
เก็บมา30คน วันที่1พฤศจิการวมยอดเงินแล้วไม่เกิน300,000ก็ถือไม่ผิดกฎหมายครับ
ก็ไม่ผิด อ๋อ ทีนี้ มีข้อกำหนดแล้วถ้าคนที่ฝ่าฝืน
ครับ
มีความผิดยังไงบ้างคะต้องรับโทษยังไง
ครับ ก็ถ้ามีการฝ่าฝืนตามพระราชบัญญัติพรบแชร์นะครับก็มีโทษจำคุกไม่เกิน6เดือนปรับไม่เกิน 100,000 บาทครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแชร์ออนไลน์บ้างเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนเนี่ยเข้าถึงโซเชียลมีเดียหรือว่าอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจะมีสื่อโฆษณาหรือว่าการโฆษณาชวนเชื่อทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะทราบว่าการที่มาชักชวนหรือชวนกันเล่นแชร์ออนไลน์เนี่ยมีความผิดไหมคะ
ครับ ครับอันนี้เป็นกฎหมายห้ามเด็ดขาดเรื่องการชวนเล่นแชร์ออนไลน์นะครับไม่มีเงื่อนไขหรือข้อยกเว้นเลย
ค่ะ อืม
เป็นความผิดทันทีนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีการชวนเล่นแชร์ออนไลน์ไม่ว่าทาง Facebook ทางไลน์ หรือสื่อโซเชียลอย่างอื่นนะครับมีความผิดรับโทษ6เดือนถึง 100,000 เหมือนกันเลยนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นห้ามเลยนะครับ
อืม
ใครมาชวนออนไลน์ก็ถือว่าให้งดเลยครับ
ค่ะ
อย่าไปยุ่งกับเขานะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่อยากเดือดร้อน
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ ในเรื่องของออนไลน์เนี่ยไม่ได้แน่นอนแล้วแต่จริงๆเนี่ยก็ยังมีข้อสงสัยนะคุณผู้ชมเพราะว่าการเล่นแชร์แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าแชร์ลูกโซ่อยากจะรู้ว่ามันเหมือนหรือมันต่างกันยังไง
ครับ แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเป็นลักษณะธุรกิจเครือข่าย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่แต่ถ้าแชร์ธรรมดาเนี่ยนะครับมันองค์กรขนาดเล็ก10คน20คน30คนหรือเต็มที่ก็50คน
ค่ะ อา
แต่ถ้าเกิดเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยจะเป็นเครือข่ายที่เอาเงินสมาชิกมาจ่ายสมาชิก
อืม
เป็นทอดทอดทอดไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ลักษณะเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
โซ่ไม่มีปลาย นะครับเป็นโซ่ไม่มีปลายเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดความเสียหายเกิดขึ้นในแชร์ลูกโซ่เนี่ยมันจะกระทบกระเทือนเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศมาก
อื
นะครับเพราะฉะนั้น
ม
องค์กรมันจะเป็นองค์กรที่ใหญ่แล้วก็ความเสียหายจะเกิดขึ้นมากกว่าแชร์ธรรมดาเยอะ
ค่ะ ค่ะอย่างตามที่เราเห็นตามภาพข่าวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่จริงๆเนี่ยนะคะเหมือนที่ท่านรองบอกเนี่ยมูลค่าความเสียหายบางทีเนี่ยเป็นพันล้าน
ครับ ครับ
นะคะก็น่ากลัวนิดนึงอย่างเรื่องแชร์เนี่ยเราก็มีเห็นนะคะตามภาพข่าวเนี่ยหลากหลายข่าวเลยทีเดียวนะคะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นแชร์แม่มณี
ครับ
นะคะตรงนี้เนี่ยก็น่ากลัวนะคุณผู้ชมเพราะว่าบางทีเนี่ยเราเอาเงินไปลงแล้วเนี่ยเราคิดว่าเราจะได้ผลตอบแทนนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า เงินบางคนเนี่ยเก็บเงินมาปุ๊บเอาไปลงปุ๊บศูนย์ไปหมดเลย
ใช่ครับ ครับ
นะคะ
คือเรื่องแชร์ลูกโซ่เนี่ย มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างหนึ่งถ้าเป็นความผิดเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่เนี่ย
อืม ค่ะ
จะมีความผิดในเรื่องของการฉ้อโกงหรือฉ้อโกงประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความผิดเรื่องของการฉ้อโกงหรือฉ้อโกงประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็จะไม่ผิดเรื่องแชร์ลูกโซ่แต่ส่วน
อืม
แชร์ที่เราเล่นกันทั่วไปนะครับ ก็จะมีความคาบเกี่ยวอยู่กับความผิดฐานฉ้อโกงเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่เป็นความผิดฐาน ฉ้อโกงได้
อืม
แต่ถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่ต้องมีความผิดฐานฉ้อโกงอย่างน้อยหนึ่งข้อหา
อ๋อ
นะครับแต่ถ้าแชร์ทั่วไปนี้เราเล่นกันนะครับถ้าไม่ผิดพรบแชร์เนี่ย
อืม
มันก็แค่ฟ้องร้องบังคับกันไม่ได้เพราะเกิดจากความเชื่อถือกันเป็นหลักนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้การเล่นแชร์เนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังเพราะส่วนใหญ่จะมีการแอบแฝง
ค่ะ
ในการกระทำความผิดเกี่ยวกับฉ้อโกงมาด้วยเสมอ
อืม
อย่างเช่นผมตั้งวงแชร์มาเนี่ย
ค่ะ
ผมต้องการ หลอกท่านพิธีกรนะครับ
ค่ะ
ผมก็ ตั้งตุ๊กตาขึ้นมาอีกสัก9คน
อา
เนื้อป่ะเป็นนายกนายขอนายคออะไรไปเรื่อย
ค่ะ อา ค่ะ
แล้วก็รวมท่านพิธีกรอีกหนึ่งคนเป็นลูกแชร์ผม
อา
ก็เก็บมาทุกเดือน
ค่ะ อืม
เดือนแรกก็บอกในกอเปียได้เดือนต่อสองก็ในกอขอคอไปได้เรื่อยๆแต่วันหนึ่งพอ
ค่ะ ค่ะ
พิธีกร เปียได้
ค่ะ
ผมก็เลยบอกไอ้ในกอเนี่ยมันเบี้ยว
อืม
ไม่จ่ายเงินผมมาผมก็เลยไม่จ่ายคืนให้
อืม
นู่นก็เบี้ยวนี่ก็เบี้ยวแต่ปรากฏว่า
อืม
เหล่านี้เป็นตุ๊กตาที่ผมตั้งขึ้นมาเองหมดเลย
อา
อันนี้ไม่เกี่ยวถือว่าไม่ใช่การเล่นแชร์แล้วนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องของเจตนาฉ้อโกงโดยตรง
อ๋อ
เป็นความผิดฐานฉ้อโกง นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องแยกให้ออกว่าตัวละครที่เล่นแชร์มีจริงกันหรือไม่ครบไหม
อ๋อค่ะ อืม
ถ้าตัดสินใจจะเล่นแชร์ควรที่จะต้องเจอตัวจริงทั้งหมด
อืม
แต่ถ้ามีการตั้งคนนู้นคนนี้มาเนี่ยส่วนใหญ่แชร์ในตลาดเนี่ยจะเป็นแชร์แบบนี้หมดเลย
ค่ะ
ตั้งโดยที่เราไม่รู้จัก
อืม
แล้ววันหนึ่งพอโกงเกิดขึ้นมาเราก็จะตามคนรู้เหล่านี้มาเป็นพยานให้เราก็ไม่ได้
เออเพราะเขาก็ไม่รู้ไม่มีตัวตน
เพราะไม่มีตัวตน นะครับอันนี้ต้องระวังก็ฝากท่านผู้ชมไปครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทีนี้คุณผู้ชมอาจจะเตือนคุณผู้ชมอีกสักนิดนึงอาจจะเป็นลักษณะเหมือนที่ท่านรองบอกเนี่ยนะคะแต่ว่าอาจจะใช้ตุ๊กตาเป็นคนที่เรารู้จักก็ได้
ครับ
ทางที่ดีนะคะก็สอบถามกันสักนิดนึงว่าเอ๊ะแชร์วงนี้ตั้งจริงหรือเปล่าเธอได้เล่นไหมอะไรแบบนี้เพราะว่าลักษณะของการเล่นแชร์หรือตั้งวงแชร์ก็เหมือนที่พูดกันไปตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยแหละค่ะว่าเขาจะอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องดูให้ดีเลยเพราะว่าบางทีเนี่ยเรื่องของการเล่นแชร์เนี่ยก็จะไม่เข้าในเรื่องของฉ้อโกงเนาะเราจะต้องดูเจตนาตั้งแต่ทีแรกคล้ายๆกับกรณีตัวอย่างนะคะคุณผู้ชมก็มีการจำเลยเนี่ยนะคะเขาเป็น ท้าวแชร์ตั้งวงแชร์ขึ้นมาแต่มีลูกแชร์เนี่ยประมาณ90มือ
ครับ
90 มือในที่นี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือ1ชื่อเนี่ยอาจจะใช้ประมาณ5 มือ
5 มือ
10 มือแบบนี้นะคะก็เขาก็มีการเก็บเงินมาเรื่อยๆนะคะเป็นการตั้งวงแชร์ในตลาดเนี่ยแหละค่ะมีการเก็บเงินกันมาเรื่อยๆทุกเดือนหรืออาจจะทุกวันเนี่ยนะคะพอมาถึงวันหนึ่งเนี่ยมีคนหนึ่งเกิดประมูลแชร์ขึ้นมาได้
ครับ
ลักษณะคล้ายๆที่ท่านรองบอกเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะกลายเป็นว่าคนนั้นเนี่ยไม่ได้เงินเพราะว่าคนที่ตั้งแชร์หรือว่าท้าวแชร์เนี่ยนะคะเขาหนีไป แบบนี้กรณีตัวอย่างแบบนี้ การวินิจฉัยเนี่ยมันคล้ายๆกับที่ท่านรองพูดเมื่อสักครู่นี้ไหมคะเป็นการฉ้อโกงไหมเพราะว่ากรณีตัวอย่างเนี่ยเขาเก็บเงินจริงมีตัวตนจริง แบบนี้ การวินิจฉัยค่ะ
ทีนี้เรามาแยกคดีนี้ ให้ขาดเลยนะครับหมายถึงว่ากรณีที่1เนี่ยเกิดความเสียหายเกิดขึ้นแล้วนะครับมีความเสียหายเกิดขึ้นกับผู้เล่นในวงแชร์
ค่ะ อา ค่ะ อืม
นะครับอันนี้ ผู้เสียหายมีแน่นอน
ค่ะ
อย่างที่2ต้องดูว่า พฤติกรรมของวงแชร์เนี่ยเป็นความผิดฐานฉ้อโกงหรือพรบแชร์
อืม อา
เราต้องแยกให้ออกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูวงแชร์วงนี้มีทั้งหมด90มือ
อืม90 มือ
90 มือถึงแม้ว่าจะเป็นคนเดียวเล่นหลายมือแต่บุคคลที่อ้างถึงเนี่ยสมมุติว่า90มือจริงนะแต่จะมีบุคคลเล่นสมมุติสัก20คนเอง
อืม ค่ะ อืม
แต่คนหนึ่งอาจจะถือหลายมือ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น1มือที่ถือว่าเป็น1คน
อื
1คนเพราะฉะนั้นเคสนี้ก็ถือว่ามี90คน
ม
ถูกต้องไหมครับเพราะมันมีคือจำนวนมือทั้งหมด90มือก็ถือว่า90คน
อืมค่ะ ค่ะ
ถึงแม้คนจริงๆจะไม่ถึงนะแต่ถือว่าเป็น90คนเกินไหมครับเกินไหม
อา ค่ะ เกิน
3 3 3 เกิน
เกิน อา
แล้วก็วงจำนวนเงินก็เกินเพราะนั้น
ค่ะ
อย่างที่1ในวงแชร์เนี่ยต้องมีความผิดตามพรบแชร์แน่นอน
อืม
นี่อันนี้เราวิเคราะห์ก่อนนะครับ
ค่ะ
และทีนี้มาดูข้อที่2เรื่อง ว่าจะมีความผิดฐานฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญาด้วยหรือไม่
ค่ะ
มาดูว่าพฤติการเขาเนี่ยเขาตั้งตุ๊กตามาต่างๆซึ่งไม่มีตัวตนจริงแสดงว่าเขามีเจตนาที่จะหลอกเอาเงินลูกแชร์เนี่ยหรือผู้เสียหายอยู่แล้วตั้งแต่ต้น
อืม ค่ะ อา
แสดงว่ามีเจตนาฉ้อโกงด้วย
ค่ะแต่กรณีอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่บอกว่ามีการเก็บเงินจริงในตลาดแสดงว่ากรณีอย่างเงี้ยเขาถือว่าเขามีเจตนาที่จะฉ้อโกงไหมคะเพราะในเมื่อเขามีการเก็บเงินกันจริงอะค่ะท่านรองตาม
นะครับ ครับ เก็บเงินจริงทุกมือ
มี การเก็บเงินจริงทุกมือแต่พอมา
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเจตนาเล่นแชร์อย่างเดียวไม่ได้เจตนาฉ้อโกงตั้งทีแรก
อา ค่ะแต่ทีนี้พอมาถึงระยะหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมท้าวแชร์เกิดเบี้ยวค่ะหนีไม่จ่ายเงิน
ครับ เงินเขาเรียกเงินในระบบมันหายไป
ใช่ค่ะทีนี้หมายถึงว่าเราจะมีวิธีจัดการกับกรณีแบบนี้ยังไงบ้างคะ
คือ ตามที่วิเคราะห์ไปวันอันนี้อย่างน้อยเขามีความผิดตามพรบแชร์แน่เพราะฉะนั้นผู้เสียหายก็สามารถไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับท้าวแชร์ได้แค่คนเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกมือที่หนีไปทั้งหมด เราดำเนินคดีเขาไม่ได้ได้แค่เป็นพยาน
อืม ค่ะ
นะครับก็ไปดำเนินคดีกับท้าวแชร์ในความผิดตามพรบแชร์เท่านั้น
ค่ะ
ในส่วนที่จะไปเรียกร้องเงินทางแพ่งเองเนี่ยหลักฐานก็ไม่มี
อืม อา
นะครับฟ้องร้องบังคับก็ไม่ได้ตามกฎหมาย
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นเรื่องของโชคร้ายแต่ถ้าเราจะเอาเรื่องมูลเหตุ
ค่ะ
ของคดีอาญาที่มันเกี่ยวเนื่องกับคดีแพ่ง
ค่ะ ค่ะ
ให้เอาฟ้องรวมไปด้วยเรียกค่าสินไหม
ค่ะ
รวมมาอย่างเงี้ยได้ครับ
อืม
ครับ
อืมก็ยังพอที่จะเรียกร้องค่าเสียหายกลับมาได้บ้างแต่ว่าลักษณะแบบนี้นะคุณผู้ชมมันไม่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะเล่นแชร์นะคะกับใครก็แล้วแต่เนี่ยต้องพิจารณาแล้วก็ตรวจสอบดูให้ดีนะคะว่าบุคคลในวงแชร์แต่ละคนเนี่ยมีตัวตนจริงหรือเปล่านอกจากที่มีตัวตนจริงแล้วนั้นนะคะคุณผู้ชมเนี่ยยัง
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ต้องมานั่งพูดคุยกันจริงๆแล้วเนี่ยการประมูลแชร์อาจจะต้องในแต่ละเดือนอาจจะต้องเรียกลูกแชร์ทุกคนเนี่ย
ใช่
มารวมตัวกันด้วยซ้ำนะคะเพราะว่า
มาเจอหน้ากันและจับฉลากไงว่าใครจะได้ใช่ไหมแต่ถ้าไม่เจอหน้ากันเนี่ยรับข้อมูลจากเท้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเกิดข้อเท็จจริงที่มันคลาดเคลื่อนไปได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อา ค่ะเดี๋ยวทีนี้คุณผู้ชมมาดูกันสักนิดนึงดีกว่าว่าอย่างกรณีที่เราไม่สามารถจะเรียกร้องอะไรได้แล้วเนี่ยการเล่นแชร์เราจะสามารถทำสัญญาเพื่อเป็นข้อผูกมัดระหว่างเท้าแชร์กับลูกแชร์ได้หรือเปล่าเผื่อว่าบางทีเนี่ยถ้าเท้าหนีไปหรือว่าระหว่างลูกแชร์ด้วยกันเนี่ยหนีไปเราจะสามารถบังคับได้อย่างไรบ้างคะ
ครับก็คือเบื้องต้นก่อนว่าเจตนาที่เราเอาเงินส่งให้กับท้าวแชร์ไปแต่ละเดือนละเดือนเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษากฎหมายเขาเรียกนิติกรรมประเภทอะไร
อืม
ก็มันก็คือนิติกรรมที่เราเนี่ยเอาเงินให้เขายืมไปชั่วคราว
ค่ะ
นะครับ เอาเงินยืมไปชั่วคราวแต่ลักษณะเป็นการเล่นแชร์ นะครับเพราะนั้นเป็นการกู้ยืม
อา
ส่วน เวลาที่เราเปียได้แล้วไม่ได้เงิน
ค่ะ
เราจะอ้างเรื่องสัญญาอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
อา
เจตนาแรกเราคือเล่นแชร์
ค่ะ
แต่ เหตุที่ผิดนัดคือการกู้ยืมเงิน
ค่ะ
คือผมยังมองว่า มันเป็นนิติกรรมประเภทหนึ่งแต่ว่าอำพรางนิติกรรมอีกประเภทหนึ่งไว้
อืม
นะครับนึกออกครับนิติกรรมที่เราทำการแสดงออกมาเนี่ยคือการเล่นแชร์
ค่ะ ค่ะ
แต่มันไปอำพรางนิติกรรมอีกประเภทหนึ่งคือการกู้ยืมไง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็นิติกรรม ที่ถูกอำพรางเนี่ย มันก็บังคับได้
อืม
แต่เราไม่ได้ทำสัญญากันไว้ มันก็ไม่สามารถฟ้องบังคับตามกฎหมายได้
อืม
เนี่ยก็คือ
อืม
ความเสี่ยงของการเล่นแชร์ที่จะไม่ได้รับเงินคืนไงครับ
ค่ะ อืม
ฟ้องร้องบังคับก็ไม่ได้
อืม
ครับ
ก็น่ากลัวเหมือนกันเนาะตรงนี้
เพราะฉะนั้นการเล่นแชร์จริงๆแล้วเนี่ยดั้งเดิมเลยที่การเล่นแชร์เนี่ย
อา
ต้องเกิดในวงที่สนิทกัน
อา
เชื่อถือกัน
ค่ะ
แต่ปัจจุบันนี้ที่เหตุมันเกิดเยอะเนี่ยมันขยายวงไปคนที่ไม่รู้จัก
อา
คนไม่เชื่อถือกันแล้วก็มาเล่นกันปัญหาการชำระเงินเนี่ยเอางี้ดีกว่าคนรู้จักกันยังเบี้ยวเลย
อา
จริงป่ะยืมเงินเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
คนรู้จักกันยังเบี้ยวเลยแล้วคนที่ไม่รู้จักจะไปเหลือยังไงอะครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมใจไว้เลย
ใช่ เศรษฐกิจแบบนี้ อ๋อเศรษฐกิจแบบนี้บางทีค่อนข้างน่ากลัวนะคุณผู้ชมไม่ต้องมูลค่าเยอะเลยนะบางทีตั้งวงหนึ่งเนี่ยแค่10มือ
ครับ ครับ
แต่มือหนึ่งอาจจะสักอะ2,000 บาท
ครับ
10มือก็20,000 บาทแล้ว
20,000 ครับ
ชั่วโมงนี้โอ้โฮเงินหลักหมื่นนี่เราก็ทำงานหาเงินกันยากแล้วนะท่านรองนะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ก็ต้องระมัดระวังกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิติกรรมเอยหรือว่าการทำเอกสารสัญญาต่างๆที่จะมาผูกมัดระหว่างเท้าแชร์กับลูกแชร์เนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงมันไม่มีนิติกรรมใดนะคะหรือมีเอกสารสัญญาใดเพื่อจะมาผูกมัดระหว่างบุคคลทั้งสองฝ่ายได้
ครับ
นะคะตรงนี้เนี่ยต้อง เรียกว่าอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจกันจริงๆ
ครับใช่ครับ
นะคะเพราะว่าแม้แต่กระทั่งบางทีเนี่ยตั้งวงแชร์ระหว่างเครือญาติด้วยกันเองก็ยังจะมีปัญหานะท่านรองเนาะ
ครับ มีครับ คือมีแน่นอนบางทียิ่งญาติกันคนใกล้ชิดก็บอกเฮ้ยเดือนนี้ไม่สะดวกอ่ะออกให้ก่อนได้ไหม
อืม อา
<laughs> ทำไงอ่ะวงเท้าแชร์ก็
<chuckles>
เอาออกไป เดือนหน้ามาอีก
ค่ะ อืม
แล้วเดี๋ยวท้าไอ้วงคนอื่นน่ะคนที่เปียไปแล้วส่วนใหญ่จะเกิดจากที่คนเปียไปแล้วอ่ะ
ค่ะ
เปียไปแล้วพอถึงเวลาต้องใช้เขาเนี่ยจะมีปัญหาแล้วว่าเงินมาไม่ทัน
ค่ะ ค่ะ
พอเท้าเจอไปสัก 3-4 เจ้าก็จะไม่ไหวและคนที่เปียได้ที่หลัง
อืม
ได้เงินผิดนัด
อืม
ผิดเวลาได้ไม่ครบ
อา อา
วงก็แตกทะเลาะกัน
อืม อืม
ตามมาอีกแล้วก็กลายเป็นเรื่องที่จะเป็นคดีอาญาเกิดขึ้นอีกที่เราเห็นกันประจำอยู่แล้วครับ
อา อา
ครับ
ทีนี้เดี๋ยว สรุปให้คุณผู้ชมฟังสั้นๆแบบนี้แล้วกันนะคะว่าการตั้งวงแชร์นะคะคือก็จะมีข้อกำหนดนะคะในเรื่องของวิธีการตั้งวงแชร์ตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์ขึ้นมานะคะซึ่งก็คือต้องตั้ง ไม่เกิน3วงนะคะไม่เกิน30คนแล้วก็ไม่เกินจำนวนเงิน 300,000 บาทถ้าหากว่าฝ่าฝืนก็คือมีความผิดตามพระราชบัญญัติการเล่นแชร์นะคะมีโทษจำคุก6เดือนนะคะตรงนี้เนี่ยก็ต้องระวังกันสักนิดนึงสำหรับใครที่จะเป็นเท้าแชร์และอีกอย่างหนึ่งค่ะผู้ที่จะเป็นเท้าแชร์ได้จะต้องเป็นบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไปเห็นในเท้าแชร์เนี่ยเป็นนิติบุคคลหรือว่าห้างหุ้นส่วนเนี่ย ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเป็นท้าวแชร์นะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเบี้ยวแชร์หนีแชร์จากท้าวแชร์หรือว่าลูกแชร์เองเนี่ยนะคะต้องดูเจตนาตั้งแต่แรกนะคะว่าเขาเจตนาบริสุทธิ์ตั้งแต่แรกไหมมีการหลอกลวงกันตั้งแต่แรกไหมถ้าหากว่าไม่ได้หลอกลวงกันตั้งแต่แรกก็ไม่ได้ว่าจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาในข้อหาฉ้อโกงด้วยนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวสุดท้ายนี้อยากให้ท่านรองฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงเกี่ยวกับการเล่นแชร์อาจจะฝากเตือนหรือว่าฝากแชร์ความคิดเห็นไปให้คุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะ
ครับก็ อย่างอื่นผมบอกไว้เลยว่าการเล่นแชร์ถ้ามองในมุมบวกมันก็เรื่องดีเป็นการระดมเงินที่เราไม่ต้องไปกู้ยืมใคร
ค่ะ
แต่มันต้องอยู่พื้นฐานของความซื่อสัตย์และก็สุจริตและความเชื่อใจกัน
ค่ะ
นะครับถ้าหนึ่งเท้าแชร์มีเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ น่าเชื่อใจไม่มีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าก็ไม่เสียหายนะที่จะเล่นแชร์กัน
อา
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการเล่นแชร์ที่ระบบออนไลน์นี้ต้องให้ตัดทิ้งเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องคิดเลย
อา
หรือว่าถ้ามีนิติบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องให้ตัดทิ้งเลย
ค่ะ
ไม่ใช่แน่นอนแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดมีการเล่นแชร์คิดง่ายๆนะครับ มีมือเกิน30มือเนี่ย ให้เลิกคิดเล่นทันทีเลย
อ้าว
ให้คิดไว้ก่อนว่าโดนแน่นอน เราก็สบายใจตังอยู่ในกระเป๋าสบายใจกว่า
อืม ค่ะ เออใช่ค่ะ
นะครับอย่าเพิ่งไปให้คนอื่นนะครับ
ใช่
แล้วปัญหาที่ตามมาก็ไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
ท่านผู้ชมลองคิดเอาง่ายครับ ถ้าเกิน30คนเนี่ย การ control คนมันก็ยาก
เออ
10คนยังยากเลยนี่ถ้าเกิน30คนยิ่งยาก
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งปวดหัวทีหลัง เก็บเงินไว้ในกระเป๋าดีกว่าครับ
ค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะก็คิดว่าคุณผู้ชมที่นั่งดูรายการของเราอยู่ก็น่าจะได้ความรู้ในเรื่องของแชร์นะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับพวกเราทุกคนมากวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษานะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะเปิดมาเจอช่วงท้ายรายการแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะไปติดตามรายการของเราย้อนหลังได้ค่ะทางYouTube Channel นะคะช่อง POLICETV by UCI Media ค่ะอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Facebook Fanpage นะคะ POLICETV by UCI Media คุณผู้ชมสามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจของเราได้เลยนะคะเพราะว่าจะมีการอัปเดตข่าวสารแล้วก็ข้อมูลเรื่อยๆค่ะให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันในทุกวันเลยสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วดิฉันกับท่านรองต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีทางช่อง POLICETV นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องบอกไว้เลยว่าการเล่นแชร์ถ้ามองในมุมบวกมันก็เรื่องดีเป็นการระดมเงินที่เราไม่ต้องไปกู้ยืมใคร
อา ค่ะ
แต่มันต้องอยู่พื้นฐานของความซื่อสัตย์และก็สุจริตและความเชื่อใจกัน
ค่ะ
นะครับถ้าหนึ่งเท้าแชร์มีเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ น่าเชื่อใจไม่มีปัญหาเรื่องการเงินแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าก็ไม่เสียหายนะที่จะเล่นแชร์กัน
อา
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีการเล่นแชร์ที่ระบบออนไลน์นี้ต้องให้ตัดทิ้งเลยนะครับอันนี้ไม่ต้องคิดเลยหรือว่าถ้ามีนิติบุคคลเข้ามาเกี่ยวข้องให้ตัดทิ้งเลย
อา ค่ะ
ไม่ใช่แน่นอนแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการเล่นแชร์คิดง่ายๆนะครับมีมือเกิน30มือเนี่ย
ค่ะ
ให้เลิกคิดเล่นทันทีเลย
อ้าว
ให้คิดไว้ก่อนว่าโดนแน่นอน เราก็สบายใจตังอยู่ในกระเป๋าสบายใจกว่า
อืม ค่ะ เออใช่ค่ะ
นะครับอย่าเพิ่งไปให้คนอื่นนะครับ
ใช่
แล้วปัญหาที่ตามมาก็ไม่เกิดขึ้น
ค่ะ
ท่านผู้ชมลองคิดเอาง่ายครับถ้าเกิน30คนเนี่ยการ control คนมันก็ยาก
เออ
10คนยังยากเลย
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าเกิน30คนยิ่งยากเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมานั่งปวดหัวทีหลังเก็บเงินไว้ในกระเป๋าดีกว่าครับ
ค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ